บรรยากาศรายการมวยสิ้นคิดไฟต์ ดนตรีกับวอมๆไปก่อนครับ บรรยากาศสิ้นคิดไฟต์ ชกมวยบ่ลูกมื้อนี้
พาน้องมาชกครับ
บ่ ผู้ใดค่ายใดลูก
ค่ายหนึ่งเจริญ
โอ้ คือแน่นอนเหรอวะ มาแล้ว กระรอกเชิญยิ้มมาแล้ว กระรอกเชิญยิ้มมาแล้ว เอา โชว์จักเพลงมึงกันนะ สิลงเพจดังๆ เนี่ย ใกล้แล้ววะ ใกล้แล้ววะ นี่กระรอกเชิญยิ้มก็มา กระรอกเชิญยิ้มก็มา ลูกศิษย์ลูกหา
กูไม่มีเสื้อหลวงตานี่
นี่อดีตยอดมวยไทย ก้องธรณี พยัคฆ์อรุณ เขากำลังพันมือให้ลูกศิษย์ ครับ
โอ้โห อะไร นี่เต้าหูนะครับ ไม่ใช่ไหว้ครู
ไหว้เนี่ย
ไหว้เนี่ย
โอเค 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 ไหว้ครู ไหว้ครู
แล้วเดี๋ยวไม่ พอดนตรีเล่นเสร็จแล้วจะเอาแว่นเทียมแจกนักมวยนะ เดี๋ยว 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 เฮ้ย เดี๋ยว แล้วเมื่อไหร่มึงจะน็อกกันเนี่ย
ป้ายแดงชื่อถั่วแระ ถั่วแระเชิญยิ้ม
นี่กูมาดูอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์ นี่
เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้สัตว์ มวยภาคเหนือแม่งมาแปลกมาก ทำไม มีต่อยอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
อ๋อ นี่ฟ้อนผีฟ้า ผีตะโขนเลย
แล้วสภาพของยาสีฟันนี่ใครจะกล้าใช้วะเนี่ย
เอาละเอาละ
ครับโอเคพี่
เข้าใจแล้วเข้าใจ
ครับ